กราบขอบคุณครูพี่พรนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยคือจริง ๆ แล้วตรงนี้มันเป็นฝันที่นุ่นอยากทำมากๆหนูเคยคิดอยากตอบแทนชุมชน
โอ้
แต่เราไม่มีกำลัง แต่ครูอ่ะเหมือนอ่านใจออกทุกอย่างเลยครูเคยบริจาคชาแล้ว1,000 กล่องที่ให้นุชไปทำตามอนามัยทำตามแบบคนแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็มันก็ดีใจมากอย่างหนึ่งแล้วตอนนี้ครูมาบอกว่าจะเอาถุงบุญเนี้ยมาสู่ชุมชนซอย4อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ยเราแบบมันเป็นความฝันน่ะมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำอ่ะแล้วครูก็อ่านใจได้หมดเลย
ค่ะ
ซึ่งมันดูได้อ่ะครูอันนี้คือดูได้ NLP จากครูพี่พร
ค่ะ โอ้สุดยอดมาก
จากเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะ เพราะว่า คือตอนนี้นุชเจอสภาวะค่อนข้างหนักหลายๆคนก็รู้
ค่ะ
แต่ทีนี้นุชจะบอกว่าที่นุชยืนอยู่ณจุดนี้ได้นุชได้ต้นแบบจากครูพี่พรจริงๆค่ะได้ต้นแบบจากครูพี่พรแล้วก็มันทำให้นุชแบบว่าทำบุญโดยที่นุชไม่ได้ออกเงินเลยแต่มันใจล้วนๆแล้วมันมีความสุข
อ๋อให้พี่นุชมาตรงนี้
อะไรคะ เสร็จแล้ว แจกแล้วค่ะแจกแล้วค่ะก็เนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่หนูจะบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องรอให้รวยมากแค่ใจเราอยากทำใจมันอยากจริงๆมันอยากลึกตอนที่น้ำท่วมเนี่ยหนูอยากช่วยทุกคนมากๆแต่นุชไม่มีกำลังนุชก็ช่วยเขาได้เท่าที่ช่วยได้แต่ตอนเนี้ย
อ๋อแจกแล้วพี่นุชแจกแล้ว ใช่ ค่ะใช่
มันเหมือนถึงฝันนะคะมันเหมือนครูพี่พรแล้วก็พี่น้องนพเก้าเราทุกคนมาทำฝันของนุชให้เป็นจริงได้เลยนะคะว่านุชอยากทำแบบนี้นุชอยากตอบแทนชุมชนนุชเป็นคนอำเภอปักธงชัยมาอยู่ที่มาอยู่ในเมืองเนี่ยก็โคราชเหมือนกันแต่ว่าเรามาอาศัยมิตรภาพซอย4อยู่20 ปีแล้วซึ่งนุชไม่มีโอกาสได้ช่วยเหลือเขาเลยแต่ตอนนี้นุชได้ช่วยโดยความร่วมมือของคุณพี่พรแล้วก็พี่น้องของเรานะคะทุกคน
เดี๋ยวปิติกันมากเลยพี่นุชเนาะ
ขอบคุณมากๆเลย ปีค่ะปีติมากขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆ